เอ
ไอ้ลิมมึงอยู่ไหนวะ ลิมเพื่อน
ฮะ
มึงอยู่ไหน
อะไรอยู่
อีกแล้วเหรอ
แต่
อีกแล้วเหรอ
มันตื่นเต้นดีว่ะกูเซลมากเลย
มันเสียวจริงนะข้างบนอ่ะ
ซื้อไฟฉายก่อนมามึง
อ่ะลิมโดดออกมาโดดออกมา โอ้โหให้สูงกว่านี้เหรออย่าตายนะตัวดีๆนะ <laughs> ตายไหมเนี่ยไอ้ลิม อ๋อโอเคกลับไปได้ก็ดี คืออะไรอ่ะคิว
ไม่คุ้มเลยเฮียเนี่ย
แฟร์เหรอ
มันเป็น flare มั่ง
ก็ใช้ที่มือได้ปะ โคตร cinematic
มันน่าจะใช้บอกใช้เขาเรียกอะไรวะ
ตกแต่งโทนสีเปล่า
ใช้ น่าจะประมาณนั้นนะแต่ว่าปิดไม่ได้นะ
ตกแต่งโทนสีของหนังอะ cinematic อะ
ถ้าปิดไม่ได้ ไม่น่าซื้อเลยไม่คุ้มเลย
ก็ลองไอ้เหี้ยก็ลองไว้
โอ้ยติดออก
เนี่ยแล้วแม่งมีเปอร์เซ็นต์ด้วยประเด็นอะ ถือว่าเอาไปโยนแล้วกัน
มันคืออะไรนะ
มันบอกว่ามันคือ flare เว้ย
อยากได้ไอ้ที่ชุบหัวใจอีกอะ
ไอ้เหี้ย
แม่งเอ้ย
มัน300 บาทอะ
หมดตัวแหละเดี๋ยว
นั่นเดี๋ยว งั้นก็ต้องไปฟาร์มมาแหละ
วันเดียวได้แล้วแหละ วันเดียวก็ได้แล้ว
ก็ไปฟาร์ม
ไป
ไปฟาร์มกัน
ไม่เป็นไร
ไป
พูดว่าอะไรนะ
โอ้ยขอ
อย่ากอด
โอ้ไม่มี แมปใหม่ไม่มีแมปใหม่ อุ้ยสว่างสัตว์
อุ้ยเชี่ยโคตรสว่างเลยไอ้คิว
แต่ว่าแม่งมีแค่เหลือแค่25%แล้ว
เจ๋ง อ๋อป่ะมึงเปิดไปเลย
ใช่ใช่
เฮ้ยเสียงอะไร เฮ้ยอีป้ามา
ฮะ
อุ้ยถ่ายไว้ถ่ายไว้
ถ่ายไว้ถ่ายไว้ดิมึง
นี่ไงกูอยู่ขาไม่เจอ ไหนวะ
ป้าใจเย็นป้าเฮ้ยถอยก่อน
มันเอาใครวะ มันเอาใครวะ
นี่ไง
นี่ไงนี่ไงหลบได้เนาะ
ไป
มันเอาใครวะ
อย่า
กู
ไปนู่นแล้ว
ตามเหรอตามเหรอ
ตามอยู่
ตามมาเลยตามมาเลย
อยู่ข้างหลังกูอยู่ข้างหลัง อุ้ยนี่แบบใหม่ปะเนี่ยไม่ใช่ดิทางใหม่ปะเนี่ยไม่เคยเห็น
ทางใหม่ทางใหม่
กูตามอีกปะโอเคมันกลับมาแล้วมันเล็งคนใหม่แล้ว
โอเคไปกลับมาแล้วมันกลับมาแล้ว อุ้ยมีอีกตัวมีอีกตัวกลับ
เฮ้ยโอ้ยตามกู
มานี่มานี่
นี่ไปไหนวะ
ฮัลโหล อุ้ยเหี้ยอุ้ย
มันกลับไม่ยุ่ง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 อะไรเลย
นี่มันกลับไปแล้วกลับไปแล้วกลับไปแล้ว
ไอ้ลิมไปไหนวะ
ลิม
ลิมลงมาลิม
อยู่ชั้นบน
ลงมาลงมาลงมามันปลอดภัยแล้ว
อยู่ไหนไม่รู้วิ่งมาไกลมาก
ไอคิวไอคิวมานี่มานี่ข้างบนนี่ว่าข้างบนนี่
ข้างบนใช่ไหม
ข้างบนอยู่ข้างบน ข้างบนไหนวะ
ลิม
ลิม เนี่ยว่าทางนี้ลิม ลิม ลิม
ฮัลโหล
เฮ้ยเสียง เสียงไอ้เยลลี่ปะ
เฮ้ยเหี้ย ไม่ตา
ไหนตาไหนตาขอถ่ายโอ้ยเฮีย ตัวอะไรวะ
อุ้ยไม่ใช่แล้วถอยมาได้ไหม
โอ้ยโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยมึงกอดไว้มึงกอดไว้กอดไว้เออดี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 
กอด
เออกอดไว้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 
กอดกอดกอด
กอดไว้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  เฮ้ยมึงกอดไว้กอดไว้ดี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 
มึงกดไอ้นี่ได้ไหมกด spacebar เนี่ยเผื่อมันออกมาได้นี่ไง
เฮ้ยมึงกอดไว้โคตรดีเลยโคตรดีเลยเฮีย
เป็นไงเป็น นี่
โคตรเจ๋ง กูได้
เขาเรียกว่ากอดไปด้วยน้อง
ไอ้เฮียได้วิธีใหม่แล้ว
ง
ทีหลังก็โดนอะไรดูดก็กอดไว้นะ
กอดไว้เลยถ้าเกิดว่าไม่โดนไปด้วยนะเราลิมไม่อยู่ไหนวะเนี่ย
ริมไปไหนไว้กูหาไม่เจอแล้ว ริม ตัวใหม่ที่ถ่ายไม่ทันมันเอากูไง ถ้ามันเอามึงกูพอได้เอ้ยแต่ถ้ามันเอามึงมึงก็ตายดิ
เออ
เอากูอีกแล้ว เอาไอ้ริมไปไหนวะอย่าบอกไปดูวิทยาดิว่าริมมันขยับตัวไหม
ลิม
ลองวิทยาดิว่าริมขยับตัวไหมถ้าไม่ขยับตัวแล้วมันตายแล้วโอเคเอ้ยขยับตัวอยู่
ไม่เอ้ยใครอยากอยู่นี่หว่า
ขยับอยู่แสดงว่ายังไม่ตาย ไม่กลับไปนะ หยิบไปขวากันไป มันได้กลับเองได้อยู่ อะ
เราต้องไปหาลิมก่อนเปล่าทางซ้ายไม่ใช่เหรอ
โอ้ยริมแม่งเอ้ยวิ่งมัวจำทางไม่ได้มึงเนี่ย
ลิม
ริม
ลิม
ไอ้ตัวอะไรวะข้างหลังอ่ะกูเห็นแป๊บ
เอาละครับตอนนี้เรา หลงกับเพื่อนนะครับไหนอ่ะ
เฮ้ยตัวตายอย่าไปฉายมันนะ
โอ้ยอย่าส่องไฟส่องไฟส่องไฟ
แต่ว่ากูต้องถ่ายมันนะดิ
ไฟนี่ไม่เป็นไรมั้ง ถ้าส่องไฟไม่น่าเป็นไรมั้ง
เออว่ะใช่จริงด้วยจริงด้วยสองกล้องได้
มึงเห็นไหม
สองกล้องกล้องได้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 มันกูเห็น
มึงเห็นอะไรไหม มึงเห็นเนาะ
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วไม่ต้องกูถ่ายค้างไว้เลย ไอ้เหี้ยเจ๋งว่ะบั๊กได้ทั้งวันเลยเนี่ย
ไม่น่าบักมั้งกูรู้สึกว่าแสงไฟ
ไฟกล้องไงเออไฟกล้องไงได้ทั้งวันเลยเนี่ย
ในกล้อง มันไม่ค่อยแรงหรืออะไรสักอย่าง
ไอคิวบรรยายดิบรรยายตัวตาดิ
ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่เป็นไรเลยว่ะ
เออมันไม่คุยเลยว่ะ18แล้ว
สวัสดีครับ พอจะ
เราสัมภาษณ์ดิสัมภาษณ์ดิสัมภาษณ์ดิ
รู้ไหมครับว่าเพื่อนผมอยู่ไหน ฮัลโหล ไม่เห็นจริงหรอ เอาไม่เห็นก็ได้อ๋อเขาไม่มีปากพูดอ๋อเราคุยกับเขาไม่ได้ เนี่ยกูไม่มีอีโมดหรอเพื่อนขอก่อนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวกูรอก่อนเขาดู
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วไปกลับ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 
ไป อุ้ย
ไอ้ลิม
ฮัลโหล
ลิม ลิม ลิมมานี่อยู่ไหน ลิม อยู่บนอยู่บนอยู่บนโอ้ยเฮีย
เอาไปก่อนเอาเอ้ยกลับก่อน โอ้ยโอ้ยไปก่อน
ของกูแบตหมดแล้วไอ้กล้องกูทิ้งไปดีกว่าทิ้งกล้องมาดีกว่า ทิ้งกล้องมาดีกว่าทิ้งกล้องมาดีกว่า
มัน ทิ้งก่อนทิ้งก่อน มึงโดนอะไรไหม
ไม่โดนไม่โดนกูปลอดภัยมาก
โอเคแต่กูโดน ทิ้งก่อนก่อนหน่อยก่อนหน่อย
เอามาเดี๋ยวกูกดให้
โอเคหมดแล้ว
เดี๋ยวนะไอ้ลิมยังเดี๋ยวอยู่ปะ
เนี่ยมันเข้าใกล้แล้วนะ
เอ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว
เนี่ย marker ทีละเนี่ย
เดี๋ยวกูลองไปนะ ไอ้ลิม เอ้ยเฮีย
เจออะไรอ่ะ
เจอปะไอ้เอ้ยชี้ตัวปะอ๋อไอ้ตาไอ้ตา ไอ้ตามีสองตัวแล้วเนี่ยกูเห็นตาสองตัว มึงเห็นเจปะมึงเห็นเจโอ้ยเฮีย
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยออกล่อมันออกมาล่อมันออกมา มันกลับปะมันกลับมาหาใครอะ
นี่ออกไปมันออกไปแล้ว
ไอ้เฮียแม่งเปลี่ยนจอเมื่อกี้ปะ
โดนอะไรไหม
ไอ้ลิมทำไมอยู่นิ่งอะ ไอ้คิวลิมอยู่นิ่งไอ้คิว ไอ้คิวไอ้ลิมอยู่นิ่งไอ้ลิมอยู่นิ่งไอ้ลิมตายแล้ว
เฮ้ย ไม่นะ
ลิมตายแล้วว่ะ
เฮ้ยไม่ออกซิเจนมันยังลดอยู่นะ
แต่มันอยู่นิ่งยังไงอะมันโดนอะไรวะมันโดนยาได้เลย
เนี่ยมึงเห็นว่าออกซิเจนมันลดอยู่อ่ะ
อุ้ยเสียงอะไรวะ เสียงใหญ่
เนี่ยเป็นเสียงประตูเปิดแต่ไม่รู้
เฮ้ยแต่มันไม่ขยับตัวนะไอ้คิว คือออริเจนมันก็ลดได้นะถ้ายังไม่ตายไอ้ถ้าตายแล้วอะลดได้นะ
ตายแล้วไม่ตายแล้วมันไม่น่าหมดนะ
แต่ว่าตอนที่กูเห็นครั้งแรกอะที่มึงตายอะมันลดนะแต่ว่ามึงไม่ขยับตัวแล้ว
มันลดเหรอ
เออ
อ๋อ
มันน่าตายแหละ
งั้นเราไปไหมไม่ใช่อะไรคือเราเปิดประตูไม่น่าได้อะ
เออผมโดนแม่งดักตู้แน่เลยดูอะไรตาย
กูก็งงเสียงเลยจึ๊กจึ๊กจึ๊กเหมือนซึกดึบดึบแล้วกูกระพริบไฟไปเจอไอ้ลูกกระตายเหี้ย
โอเคมันหลอกไฟใส่ลูกตาเรียบร้อยลูกตา clicker เลย
โอเคมันสวยมาก เรียบร้อยตายซะ ลูกตาแม่งตัวโกงไอ้เหี้ย
แม่งกูก็งงเสียงอะไรวะเสียงมันเนะหนึบหนึบนี่อะไรไหม
แต่ลูกตา
ลูกกระตาโอ้จ่าเอ๋เลย
นะลูกตา
เอ็กแซกโคตร
เราไปส่องไฟใส่ตุ๊กตาเรียบร้อย
เรียบร้อยเหี้ย GG เกมเลย
โอ้แล้วไฟ modern นั่นกูหายไปเลย
ไปแล้ว modern flashlight
แม่ง
มันเดี๋ยวน่าได้แล้วล่ะถ้าเราไม่ตายเอ็นป้าเฮ้ยถอยก่อน
ดอก
มันเอาใครวะ มันเอาใครวะ
แล้วกูหนุ่ยไง
นี่ไงนี่ไงหลบได้น้อง
ไปไปไป แม่งหลงทางอยู่ชั้นบนไอ้เหี้ย
กลับไปแล้วมันกลับไปแล้ว เจอแต่ไอ้ป้าเนี่ย
อุ้ยเหี้ยอุ้ย
มันกลับไม่ยุ่ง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 เฮ้ยตัวอะไร วะข้างหลัง
Is that
เอาละครับตอนนี้เรา
อ่ะกูเห็นแป๊บๆอย่าไปถ่ายมันนะ
หลง โอ้ยอย่า
แต่ว่ากูต้องถ่ายมันนะดิ
ไฟนี้ไม่เป็นไรมั้ง
ลองดิลองดิ
ถ้าส่องไฟไม่น่าเป็นไรมั้ง
เออว่ะใช่จริงด้วยจริงด้วยสองกล้องได้
ตอน
ไม่เห็นไหม
สองกล้องได้กล้อง
ไอ้เหี้ยจึ้งๆเลย
มึงเห็นอะไรไหม
ได้กล้องได้มันกูเห็น
แบบจึ้งๆเลย
ไม่เห็นเนาะ
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วไม่ต้องกูถ่ายค้างไว้เลย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยลูกตา
ไม่รู้ตาที่ฆ่ามึงอะ <laughs> แบบจึ้งๆเลย
ไอ้เหี้ยเจ๋งว่ะบั๊กได้ทั้งวันเลยเนี่ย
ไม่น่าบักมั้งกูรู้สึกว่าแสงไฟ ไอ้กล้องมัน
ไฟกล้องไงเออไฟกล้องไงได้ทั้งวันเลยเนี่ย
ไม่ค่อยแรงหรืออะไรสักอย่างอ่ะเออ
ไอคิวบรรยายดิบรรยายตัวตาดิ
ต้องได้วันละแสนแน่เลยว่ะ
ฮัลโหล
เอาอีกเขาแสนนึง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 
ฮัลโหล ไม่เป็นไรเลยว่ะ
เออแสนนึงครบแล้ว
เออมันไม่คุยเลยว่ะ18 แล้ว
สวัสดีครับ พอจะ
ลองสัมภาษณ์ดิสัมภาษณ์ดิสัมภาษณ์ดิ
รู้ไหมครับว่าเพื่อนผมอยู่ไหน ฮัลโหล ไม่เห็นจริงหรอ เขาไม่เห็นก็ได้อ๋อเขาไม่มีปากพูดอ๋อเราคุยกับเขาไม่ได้ เนี่ยกูไม่มีอีโมดว่ะเพื่อนขอกอดเดี๋ยวนี่เดี๋ยวกูลองกอดเขาดู
สรุ ปมันไม่บอกเพราะมันฆ่ากูไป
มันฆ่ามึงเลยไงล่ะ เอ้ยได้300 แล้ว
เพราะมันเป็นคนฆ่า
มันไม่บอกด้วย
ไป ได้แสนหนึ่งได้แสนเลยนะคุ้ม
ย่า ได้ defibrillator แล้วมั้งเนี่ย
คนชั่ว
ได้วันละแสนนี้ก็คุ้มแล้วได้วันละแสนคุ้มแล้วได้วันละแสนนี้น่าจะหมดโควต้าแล้ว
ไม่เห็นคุ้มเลย
เดี๋ยวกูเอาอันนี้ไปเองมึงเอาอันนี้ไปมึงเอาก่อนไปกูเอาเดี๋ยว
เจเลต ฮักเกอร์อยู่ใช่ไหมฮักเกอร์
อยู่นี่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 ครับเลยอยู่นี่
ไป
ไปก่อนลูกตาเลยเมื่อกี้
ได้จังหวะกอดได้จังหวะโกงแล้วไอ้เหี้ยถ้าสมมติเราโดนจับเราก็กอดไปรับรองไม่มีเลือดออก
อย่าให้กูเจอนะไอ้ลูกตา
เออเมื่อกี้ไอ้กอนมันโดนจับไอ้ฮะกูเลยกอดสวนเลย
เฮ้ย
ว่าเจอนะ
แต่ถ้ามาตัวต้องมาตัวเดียวนะถ้ามาหลายตัวไม่น่าได้ป่ะ ตรงนี้อีกแล้วเหรอ
มีชั้นบน
ระวังลงข้างล่างไป
โอ้ย ไม่ใช่เมื่อกี้กูไม่ได้มาทางนี้ถ้ามาทางนี้กูจำได้แล้ว
อันนี้คนละฟากเลยมั้ง
ทาง เป็นทางลงเหมือนกัน
แต่กูข้องใจห้องล่างสุดมากเลยตรงนี้
เดี๋ยวรอให้หมดให้โควต้าครบก่อนเดี๋ยวเข้าไปห้องล่าง
ห้องโคตรข้องใจ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
คิดเองเพื่อนคิดเอง
ไม่มี
ไอ้เหี้ยกูชอบไปเสียงอะไรหลอนๆแปลกๆ
แม่งกับพริบไฟเล่นโอ้ยทางออกข้างนอกแล้ว
อันนี้มันทางร้านอาหารละ
ร้านอาหาร
ก็ลงอีกชั้นไป
เอ้ยนี่คืออะไรวะ
ลองลงอีกทางหนึ่งก็ได้
อ๋อ
มันต้องชั้นที่เป็น ไอ้รถยนต์เอ้ย
อุ้ยได้เสียงได้มาได้เสียงอยู่ไหนวะ
เนี่ยกูไอ้ปลาใหม่ละนั่นไง
ไอ้ป้าแน่เลยว่ะ
ป้าอยู่ไหน ป้า ครับ ฮัลโหล ป้า
ไอ้ป้ามึงออกมาไอ้เหี้ย
ข้าวมันไก่จานหนึ่งป้า
แม่งมันสปอนแล้วไง
มึงออกมา
ไม่เห็นมีเลย
นั่นไงมาแล้ว เนี่ยจ้าเอตัวเอง
โอ้โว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 ้
เฮ้ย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  อาจ้าเอตัวเอง
นี่ไงโอ้เจ็บเจ็บเจ็บป้าเจ็บจ้าป้าผมเจ็บป้า
อาบลวงแล้ว
โอ้ยป้า
เอาคิวโอ้ย ตายไปในคิว
ได้แล้ว
เอากูแล้ว
นะ
ฮักเกอร์อยู่
ขึ้นมากอดผมหน่อยดิ
ฮัก
ฮักเกอร์ที่คิวอ่ะ
กูไม่มีอะไร
นี่
มันไปแล้ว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 
ขึ้นมากอดเลย
ไปก่อนเลย
เปิด
อ้อย อ้อย
เลือดเปิดเลือด
ความรักใน
สดชื่น
ยามวิกาล
มา
โอเคโอเคไป
ทิ้งมาทิ้งมา
เลยต่อ เปิด
เฮ้ยตัวอะไรวะ ระวังระวังระวังชนระวังชนระวังชน
อะไร เฮ้ยอะไรเฮ้ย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  โอ้โหเกือบหมดหลอดเลยเหี้ย
ไอ้หลบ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 ไปหลบไปหลบไปหลบไป
ลงมา
อิมกลับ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 ก่อนไปก่อนไปก่อน
กอดกอด กอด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 
เอามา
กูถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ มันกำลังมานะต่อไปเร็ว
แม่ง
มันมาแล้วระวัง
อย่า ได้อยู่ได้อยู่เลือดยังไม่เต็มเลย
ถ่ายสอบไปหน่อยสอบไปหน่อยสอบไปหน่อย
นี่ขึ้นมา
เฮ้ย
โอเคเต็มละ เฮ้ยเสียงอะไรเสียงตึบตึบจึบจึบ
นั่นเป็นเสียงมันย่ำอ่ะ
สอบไปหน่อยสอบไปหน่อยเดี๋ยวกูถ่ายสอบไปหน่อยที่ไหนวะ
มาแล้วนี่ไง วิ่งเล่นอยู่แหละ
เฮ้ยตัวอะไรวะตัวใหญ่ตัวใหญ่เสียงใหญ่เหรอ ทำไมเสียงมันใหญ่จังวะ
กลัวนะไอตัวไอเหี้ยไททันไม่อยากเจอแม่งเลย
เอ้ยถ่ายไปถ่ายไปถ่ายไปนะถ่ายไปนะส่องไปไว้ส่องไปส่องไป
นั่นไงเร็วดิ
ไม่เสียงไอ้นี่เสียงนี่มันเดินนี่แหละ
หายแล้ว
ส่องไฟไปส่องไฟไปส่องไฟส่องไฟไปส่องไฟไป
อ๋อเสียงมันชน
แต่ตัวนี้มัน
เดี๋ยวกูอยู่
น่าจะได้นี่ไม่เยอะมาก เนี่ย
หายแล้ว เดี๋ยวมันมองแล้วมันมองแล้ว
วิ่งเลยวิ่งวิ่งวิ่ง
เฮ้ย
มันลงไปแล้ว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 มันตรง
ลมมีอะไรอยู่นี่
เอาไหนวะ
เนี่ยน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะ
เอาไอ้เหี้ยสตาร์ทติดง่ายว่ะ
เนี่ย
ถ่ายไว้จองเลยจองไปถ่ายหน่อยไปถ่ายหน่อยไปถ่ายหน่อย
เครื่อง
ตัวอะไรวะ
ปิดสตาร์ท
อ๋อ
เฮ้ยมีอีกตัวมีอีกตัว
เฮ้ยเฮ้ย อะไรอะตัวอะไรโอ้ยสองตัว สองตัวสองตัว รอนะคิวมีสองตัว
อีตัวไปอีตัวตายปะอีตัวตายปะ
เอาอีกตัวหนึ่งมันหล่นไปอีกตัวหนึ่งมันหล่นไปแล้ว
ยังอยู่
อีตัวตายไปแล้ว
มันหล่นไปแล้ว
เหลือไปแล้ว
อยู่นู่นอยู่นู่นอีกตัวอยู่นู่น ระวังนะ
เฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เล่นลิ้นไอ้นี่เล่นลิ้น
เฮ้ยเฮ้ย เอ้ย
อะไรอ่ะ
ทำไมมึงสตาร์ท
อะไรวะ
ทำไมมึงสตาร์ทรัวๆเลยวะ
ถ่ายสองไปหน่อยสองไปหน่อยสองไปหน่อย
นี่ท่าวิ่งอะไรกัน
อุ้ย เพื่อน
หมดแล้วหมดแต่แบบหมดแล้วแบบหมดแล้วแบบหมดแล้วกลับ
เฮ้ยเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเพื่อนรีบมา
ยิ้มตายเหรอ
ลิ้มตายลิ้มตาย
ไอ้กูวิ่ง เฮ้ยเฮีย
เฮ้ยกลับมา
เอากล้องไปเอากล้องไปเอากล้องไป ไอ้คิวกูดับชุบไว้กูดับชุบไว้ กูดับชุบไว้
เอามากลับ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 
ไปช่วยลิมช่วยลิมก่อน
ไป ได้เดี๋ยวกูช่วยเอง
มีกอดไหมกอดที่ใคร
เฮ้ยกอดอยู่ที่ไอ้เหี้ยกอดอยู่ที่ริมนี่หว่า
งั้นก็ไปกันไปชุบไปชุบชุบมันไปละไป
กูเป็น
เอ้ยให้มันมองกูได้ให้มันมองกูก็ได้
กลับมาแล้ว
มันมองกูแล้ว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 
มึงดูอะไรอะเพื่อนมึงดูอะไรอะ
โอ้ยกูลุกดิลุกทำไมไม่ลุกลุก ลุก ทำไมกูไม่ลุกอะ
มันติดอะไรวะมันติดบั๊กเหรอ
กูไปลุกไม่ได้
ไม่มันติดเก้าอี้มันติดเก้าอี้มันติดเก้าอี้
มันติดบั๊ก
กูหาทางออกอยู่
มึงลองกระโดดรัวๆดู
แต่ที่แน่กูไปก่อนละลาก่อน
เฮ้ยแต่เฮ้ยฮักเกอร์อยู่ไหนวะเอ้ยเดี๋ยวกูไปเอาฮักเกอร์มึงอยู่กูเอาของสำคัญทิ้งไว้แล้วนะ
เขาเกิด ไอ้ลิมมาแล้วลิมมาแล้วลิมกลับมากลับมา
ฮักเกอร์อยู่ไหนวะ
เฮ้ยมันเอากู อันนี้ก็สตาร์ทติดการบ่อยเหลือเกิน
โอเคโอเคอยู่ในยานเปล่าอยู่ในยานเปล่าฮักเกอร์
ไปกลับ
ฮักเกอร์อยู่ไหนวะ
ยาไม่มีนะ ไม่มีนะ
เอ้า
ที่ไหนวะ
เฮ้ยฮักเกอร์หาย
ไม่หาได้ไงวะ ไอ้นี่อยู่ที่มึงเปล่า
เอาแย่ละ ไม่มีกูเพิ่งฟื้นไอ้เหี้ย
หรือว่าอยู่ที่ศพมึงวะ
ไม่ ริมริม
แต่ไม่กูไม่ได้ถือด้วยกูคือไม่ถือ
เนี่ยแล้วมันหายไปไหนวะโอ้เดี๋ยว
ระวัง
โอ้ยโอ้เสียงเกลียดเสียงมึง
ถ่ายตอนไหนได้วะ
หรือปล่อยไว้ดีวะ100เนี่ย
ร้อยยังไงอ่ะค่อยซื้อใหม่ก็ได้
ร้อยเดียวเอง
รวย
เกลียดเสียงมึงไอ้เหี้ย
ไอ้ชุบแม่งโคตรดีเลยที่ชุบอ่ะ
ไปขายกับพีฟิว ชุบแม่งโคตรเจ๋งเลย
ชุบแม่งโคตรเจ๋งเลยวะ
Throw camera into the middle.
Extracting video ไปดูผลงานของพวกเราดีกว่า
กูไม่มีผลงานเลย
ระวังลงล่าง
ตายอย่างเดียว โอ้ย ไม่ใช่เมื่อกี้กูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
Unjust Day Stuff
อาจารย์เอตัวเอง
นี่ไงโอ้เจ็บเจ็บเจ็บป้าเจ็บจ้า
อาบลวงแล้ว
ป้าผมเจ็บป้า
Unjust Day Stuff
ตายไปในคิวว้าว
ได้แล้ว
ฮักกูไม่มีนะ
ฮักเกอร์ที่คิวอ่ะ
นี่
มันไม่
เปิด
อ้อย อ้อย
เลือดเปิดเลือด
อ้อย
ความรักใน
สดชื่น
ยามวิกาล <laughs> Wonder Beginning Having Fun
เฮ้ย เฮ้ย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  โอ้โหเกือบหมดหลอดเลยเหี้ย
กูถ่ายอยู่
เออ
มันกำลังมานะต่อไปเร็ว
แม่งไอ้ เลยแล้วนี่ไง
นั่นไง
วิ่งเล่นอยู่แหละ
ถ่ายไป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 นะส่องไปไหมส่องไปส่องไป
นั่นไงเดี๋ยวดิ
ไม่เสียง
หายแล้ว
ไอ้นี่เสียงนี่มันเดินนี่มัน
กูอยู่
น่านี่น่าจะได้นี่ไม่เยอะมาก เนี่ย
ก็เยอะอยู่นะ
เฮ้ยได้10,000 เลยนะเอ้ยจะแสนนะ
เยอะ เรามองแล้วมองแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
วีละพัน
เอ้าไอ้เหี้ยสตาร์ทติดง่ายว่ะ
เงียบ
ถ่ายไว้ส่องเลยส่องไปถ่ายหน่อยไปถ่ายหน่อยไปถ่ายหน่อย
เครื่อง เฮ้ย ได้เยอะว่ะได้เยอะว่ะ
เฮ้ยเยอะจัดเลยเฮ้ยมีอีกตัวมีอีกตัว
เฮ้ยเฮ้ย อะไรอะตัวอะไรโอ้ยสองตัว เอ้ย อุ้ย สองตัว
450,000
ไม่เห็นอะไรเลย
อุ้ย150,000แล้วเนี่ย150,000แล้วเนี่ย
เล่นลิ้นนะที่นี่เล่นลิ้น
เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ
ถ่ายส่องไปหน่อยส่องไปส่องไปหน่อยส่องไปหน่อย
แล้วได้ถ่ายศพกูเนี่ยนี่ท่าวิ่งอะไรกัน
ศพมึงไม่ทันถ่ายเลยหมดก่อน
โธ่
อุ้ย เนี่ยมาสเตอร์จิระรถเดท what the fuck
อาทิตย์ละลูกเดทเธอฟัก
ลุกเดทไม่ลุกจ้าเดทเลยไม่ลุกเลย
ไอ้ 200,000 270,000แหละโอ้โหเยอะมากเลย
เฮ้ยลุกอยู่ลุกอยู่
ลุกเดท
ครั้งหน้าก็แค่โอ้
ลุกเดทเฮ้ยหลับแต่กลับมาได้
ไป
เฮ้ยใช่ว่าครั้งหน้ากูไปห้องใต้ดินแล้วเลยดิ
เฮ้ยยังไม่ได้ป่ะยังไม่เคยโควต้าเลย ซื้อฮักเกอร์ให้คิวไปไม่ให้ลิมจบ เหลือ400
ลิ้มอยากได้ไฟฉายนี้ป่ะอยากได้ไฟฉายนี้ป่ะที่กูถืออยู่นะ
ซื้ออย่างฮักเกอร์ ไหนไหน
นี่
ลองอ่ะ เอ้ยนี่ดีนี่ดีกูชอบ
เหลือ 400ทำอะไรดีวะ
รู้สึกว่าแม่งดีกว่า อยากได้อะไรป่ะ
งั้นนี่งั้นก็
ช็อกไหมช็อกไหม400ช็อกไหมช็อกไหม ซื้อช็อกไหมช็อกชิค
โอ้ยไม่ค่อยคุ้มนะช็อกอะช็อกไม่ค่อยคุ้มเลย
เออแต่ก็ไม่คุ้ม เอาไม่ต้องเก็บเงินไหมไปดีกว่า
งั้นนี่งั้นเดี๋ยวถ่ายผีให้เหลือสัก 50% แล้ว น่าจะพอนะ
เออแล้วเดี๋ยว
แล้วกูเดี๋ยว งั้นกูไปสำรวจก่อนกูอยากเดี๋ยวถ้ามีทางลงเดี๋ยวกูมาบอก
อ๋อโทรบอกไงวะ
เดี๋ยวเดินมาหาแล้วกัน
หายถูกแล้ว
งั้นเราต้องมีจุดเราต้องมีจุดนัดพบดิ
กูจะไปหาคอนเทนต์นะมึงก็ไปทำตัวกันเดี๋ยวกูไปหาคอนเทนต์
จุดนัดพบอะ ไม่ได้ก็ไป
เฮ้ยนี่ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เฮ้ยนี่ไงหอยทากแมน
เฮ้ยอะไรอะอะไรข้างหลังอะเฮ้ย
เฮ้ยตัวระเบิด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 ระวัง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 
อะไรอะ
ว้าวว้าวว้าว
โอ้โห โอ้โหเหี้ยโดนได้ไงเนี่ย ตบแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปก่อนก่อนกลับไปก่อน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 
เสียใจมาก ตั้งหลักตั้งหลักตั้งหลัก
เดี๋ยว มึงกลับไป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  ไอ้เหี้ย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 เดี๋ยวกูรอให้กูรอให้
ไปโอเคครบแล้วครบแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ไหนที่มึงจะลองทำอะลองไหม
ลองดูเดี๋ยวไม่ใช่กู
กูเอาเลยแน่จริงก็กินกู
กอดกอดกอด เฮ้ยระเบิดระวังระเบิด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs>
โอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยออกมา
โอ้
ได้อยู่ได้อยู่ไอ้เมื่อกี้ได้อยู่เอ้าปิวเลย
ไอชุบหน่อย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 
ปิดก่อน
ปิดปิดปิด
defuse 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 ชุบ
ไอ้ยี่ชุบหน่อยชุบหน่อยเออสวยสวยสวยเจ๋งเจ๋ง
ฟื้นไอ้เหี้ย
ดีนะกูปิวมาที่ห้อง
กี้มันหิวป่ะว่าไอ้นี่
ยืนหน่อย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 
เฮ้ยได้อยู่เมื่อกี้ได้อยู่เมื่อกี้ได้อยู่
ขอกล้องหน่อยครับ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 
กี้ได้อยู่นะเดี๋ยวฮิวกูด้วยนิดนึง
กล้องอยู่นี่ไง
ขอฮิวกูหน่อยฮิวกูหน่อยกอดหน่อยกอดกูหน่อยกอดกูที
เดี๋ยวฮักกูหน่อยฮักกูหน่อย เดี๋ยวกูก่อนเลยนะ
มา
ก่อนไป
โอเคกอดคิวกอดคิวเลยกอดคิวเลย
มา
กอดคิวเลยกอดคิวเลย
โอเคเอาคืนมา
มันอยู่หน้าประตูอ่ะเปิดนะ
เปิดได้เปิดได้เปิดแล้วก็โดดได้
ไปแล้ว เฮ้ย
กระโดดมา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  เออ
มันเอาใครวะ
มาจริงก็มาดีไอหอยตัวมันตี
มันเอากูวะเหมือนจะเอากูนะ
ไหนลองดูดิ
มากินกูเลย เออ
นี่ไง
รักสามเศร้าเราสามคน
เออ โอเคกูเป็นอมตะ คิวข้างหลังข้างหลังไอตัวพุ่ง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 
เฮ้ยตัวพุ่งระวังระวัง เฮ้ยช่วยด้วย
โอ้ย
กูเอากล้องมานะกูทิ้งกล้องมานะทิ้งกล้องมานะ
โอ้ย แล้วมันดูด นมเลย
เข้าก่อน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 
เข้าไปฮิวเข้าไปฮิวปิดปิดปิด
อ่ะฮิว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 
แม่งดูด
โอ้ยเมื่อกี้แม่งชนประตูพอดี
เชี่ยโชคดีใช่ไหมถ้ามันเข้ามานะตายห่าแน่นอน เยี่ยมอยู่หน้าอยู่หน้าเลยอะพอแล้ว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 
อะไรเดี๋ยวของกูค่อยไปซดไก่นั่นก่อน มาเข้ามา
ไป กูทิ้งอันนี้ไว้กูทิ้งวิทยานะกูทิ้งชุบวิทยานะว่าเราอยู่แค่ตรงนี้แหละเราอยู่แค่ตรงนี้แหละเราอยู่ที่อื่นไม่ได้ละ
ให้มันเข้ามา ให้มันเข้ามา
มันเข้ามาเหรอ
มา มึงมาเลย ปาร์ตี้4 คน เอาปิดประตู
กูก่อนเฮ้ยมันต้องด้วยว่ะ โอเคได้อยู่ได้อยู่
กูไปเอามาตายเนี่ย ถ่ายไว้ถ่ายไปเยอะๆถ่ายไปเยอะๆ
ได้อยู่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 
ถ่ายไปเยอะถ่ายเยอะ ว่าตรงนี้ฮาว่านี้ฮา
ไม่เห็นเจ็บเลยกูไม่เจ็บเลย
โคตรฮาเลย
พอแตก
โอ้ยเหี้ย
ไม่แกไม่ทางฆ่าเพื่อนฉันได้
นี่แล้วสามเศร้าของจริง
ไม่
ปล่อยฉันไป
แกจะไม่ได้เพื่อนฉันไป
ปล่อยฉันไปเถอะที่รัก เพราะฉันไม่มีความหมาย
ไม่ลิ้มจะไม่ปล่อยได้ไป
ปล่อยกูอย่ายุ่งกับเรา
หมดแล้ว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 กลับนะกลับนะกลับนะกลับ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 
ไอ้เดี๋ยวโอ้ยก่อนมันให้มันดูดกูแทนอ่ะ
ได้ เอามันกลับมาเดี๋ยว
เอากลับบ้านเนี่ย เอามันไปดูเรา
มันจะมาปะวะมันจะมาปะวะ
เอ้า เอ้า
เอา
เอ้าทำไมเราตายอ่ะ
ไอ้ ย่าคือถ้าเราเอามอนกลับไปด้วยเราแพ้เหรอ
ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ย
ตลกปะ
โคตรเหี้ยเลย
โอ้ my god plot twist ไอ้สัตว์
เนี่ย ตลกเลย
ไอ้สัตว์
มันไม่เอ็นเกตตรงไหน
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
เหี้ยเมื่อกี้ พวกกูยังไม่ทันได้อัพโหลดคลิปเลยมึง plot twist ใส่กูอย่างนี้ได้ยังไง
ทำอย่างนี้ได้ยัง
เออ
ไอ้เกม
ไงไอ้เกมเหี้ย
โธ่
ไอ้เหี้ย
อุตส่าห์จะกลับไป
เกมเป็นโคตรเหี้ยเลยสัตว์
เออกูสายเอาจะกลับไปดูวิดีโอด้วย
ไอ้เหี้ยยังไม่ได้เอากล้องใส่เลย
เออมึงบอกยอด engage น้อยได้ไงวะโถ
ไอ้เกมนั้นก็เหี้ยเลยกู 200,000เนี่ย
อะไรวะ
เออเมื่อกี้ถ่ายยังไงก็ได้
โอ้
50,000เลยแล้ว
โอ้ยเหี้ย
เนี่ย plot twist จริงว่ะ
พอทวิต ของจริงอะเนี่ยกูบอกเลย
plot twist เลย